จะมีคำพูดที่ว่า อย่าเอาก้าวแรก ของเราไปเปรียบเทียบกับก้าวที่ร้อยของคนอื่น เพราะคุณไม่รู้ว่าระหว่างทางของคนที่เขาไปถึงก้าวที่ร้อยเนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้าง คุณแค่มองเห็นตอนที่เขาประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่ได้ไปมองเขาในจุดที่เริ่มต้นของเขา เหมือนกันค่ะ เวลาคุณขึ้นบันได ไปแต่ละชั้น คุณจะต้องขึ้นบันไดจากบันไดขั้นแรกไปก่อน จนถึงบันไดขั้นสุดท้าย ไม่ต่างกันเลยค่ะ ชีวิตของคนที่จะประสบความสำเร็จ เขาจะต้องมีหลายหลายคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้มีเยอะแยะ เราต้องไปถามเขาดูสิว่าเขาประสบความสำเร็จมาได้ยังไงนะคะ การที่เราจะมองใครสักคนใดคนหนึ่งที่เขามีเหนือกว่า เขารวยกว่า เขาดีกว่าเรา เขาประสบความสำเร็จของกว่าเรา ไม่ใช่มาบั่นทอนชีวิตตัวเราเองว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงไม่ ได้เหมือนเขา ทำไมเราไม่รวยเหมือนเขา ทำไมเราไม่มีแบบนั้นแบบนี้เหมือนเขา สิ่งที่คุณจะเปลี่ยนความคิดคุณก็คือ คุณลงมือทำ ไม่สักวันใดวันหนึ่ง สิ่งที่คุณอยากจะได้ และไอ้คำว่าทำไมมันจะหายออกไปเลย เพราะว่าคุณลงมือทำ แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้